ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะวันนี้จะพามาพบกับสุพรรณี เมี่ยงปลาเผาครับนะฮะ สุพรรณีเมี่ยงปลาเผาตั้งอยู่ที่หน้าวัดกลางนะฮะ ร้านหน้าวัดกลางนะครับ เป็นปลาตัวโตฮะไซส์หนึ่งก็ประมาณไซส์ประมาณ2กิโลฮะถึง3กิโลครับตัวละ130-40 บาทนะครับตามขนาดนะฮะรสชาตินี่ไม่ต้องบอกนะฮะ น้ำจิ้มในรสเด็ดครับ ช่วงนี้กำลังย่างขึ้นมาใหม่ๆครับ ส่วนตัวนี้ก็คือปลานิลฮะไซส์โตๆฮะไซส์โตๆนะฮะปลานิลไซส์โตๆตัวละกิโลนะฮะ ตัวละกิโลฮะสดๆฮะสดๆนะฮะ แช่น้ำเย็นนะฮะไม่ใช่แช่น้ำอุ่นนะฮะ ย้ำฮะปลานี้เป็นปลาบ้านนะฮะปลาบ้านนะฮะปลาบ้านปลาที่เขาเลี้ยงเนี่ยนะฮะในบ่อธรรมชาตินะบ่อที่เราเลี้ยงธรรมดานะฮะ ดูสีก็รู้เลยนะฮะ รสชาติจะมันนะฮะ นี่มาดูการย่างนะฮะนี่พ่อค้ากำลังย่างฮะ นี่ย่างเนี่ยก็ประมาณเกือบ20 นาทีนะฮะ ไฟก็ต้องใช้ไฟอ่อนๆฮะ บรรยากาศอันนี้ก็ ใกล้จะสุกแล้วฮะใกล้จะสุกแล้วฮะ ท่านใดที่ชมอยู่ก็มาได้ฮะที่หน้าวัดกลางของเรานะฮะ วันนี้มือหยุดบ่หัวหน้า มือหยุดแล้วบ่พี่น้องนะฮะพรุ่งนี้หรือภาษาอีลาวบอกว่ามื้ออื่นนะฮะมื้ออื่นไม่หยุดนะฮะ ไม่หยุดฮะมื้ออื่น วันกอบกลอยนะฮะไม่หยุดนะฮะพ่อค้าเป็นคนขยันนะฮะไม่หยุดนะฮะ เพราะว่าถ้าหยุดแล้วลูกค้าจะไม่มีกับแก้มนะพรุ่งนี้เพราะว่าพรุ่งนี้วันที่1พอดีนะฮะ เดี๋ยวมันจะขาดนะฮะขาด ดูฮะปลาไซส์ตัวโตๆทั้งนั้นนะฮะไซส์ตัวโตนะฮะ เต็มหน้าจอคนเลยนะฮะดูนะครับโอ้ยหอยแม่ครับขออนุญาตประเสริมภาษา ลาวนิดหนึ่งนะฮะภาษากลาวนะครับ นะฮะตัวนี้ก็ประมาณ140ฮะ140นี่ผมเรียกเลยว่ากินได้ทั้งครอบครัวฮะ 4-5 คนนี่กินได้อิ่มสบายฮะ ได้ทั้งแมวด้วยนะฮะ ทั้งสุนัขกันด้วยนะฮะหัวมันนะฮะ ก้างอย่างเงี้ย รับรองครับผมเคยซื้อไปครั้งหนึ่งแล้วฮะไม่ซื้อไม่ครั้งหนึ่งละ2 ครั้ง3 ครั้งนะฮะ สุดยอดฮะสุดยอด
ลูกค้าประจำ
สุดยอดในรสน้ำจิ้มอ่ะของแกฮะไม่เปรี้ยวเกินไม่จัดเกินนะฮะ กลมกล่อมนะ
เด็กกินได้
ครับสวัสดีครับท่านพี่ชื่ออะไรเนาะ nickname ภาษาอีสานบ้านเฮาชื่อจังไหน
ชื่อจุ้ยครับ
ชื่อจุ้ยพี่จุ้ยอ่ะคนบ้านไหน
บ้านหนองบัวครับ
บ้านหนองบัวท่าตุ้มเฮานี่เนาะ
ครับผม
ท่าตุ้ม ขายมาเปิดขายอยู่นี่ได้จักปีแล้ว
2 ปีแล้ว
2 ปีเนาะผมมีประมาณ2 ปี เป็นยังไงลูกค้าให้การตอบรับดีบ่
ดีอยู่ครับ
พอผมดูแล้วในร้านปลาเผาในรัตนบุรีมี3เจ้า เจ้าหนึ่งอยู่หน้าไทยพาณิชย์ อีกเจ้าหนึ่งก็คือ ติดกับปั๊มจร เจ้าคือตรงกลางเขา คือขายได้ทุกคนนั่นแหละขายเบิดทุกเจ้านะเอ้า
ครับผม ลูกค้าไผลูกค้ามันนะครับ
ถูกต้องลูกค้าใครลูกค้ามันนะฮะ มื้อนึงเนี่ยได้ลงประมาณจักตัว
เทศกาลก็30 40นี่นะครับ
30 40
แล้วแต่สถานการณ์
สถานการณ์คือบ่ทิ้งหรอกประมาณ30 40เนี่ยเนาะประมาณ30เนี่ยเนาะ
ครับผม
อยู่วางนี่เนาะ30ก็ประมาณอร่อยเอาขั้นต่ำลง คูณเข้าไป130เนาะ มื้อนี้ทุนเฮาประมาณแพงบ่
มันแล้วแต่ปลาขึ้นปลาลงครับ
ช่วงนี้ปลาแพงบ่พี่
ช่วงนี้ก็ บ่แพงปานใด
บ่ได้แพงปานใดเนาะ
แต่ว่าผักแพง
ผักแพง
ก็แล้วแต่ผัก
แม่นๆๆ
ผักแพงมันก็บอกบ่ได้ครับ
แม่นๆเพราะช่วงนี้ช่วงฤดูน้ำฤดูแล้งเพราะว่าเขาจะสูบปลาจับปลากันเนาะ ปลามันจะอัง อัง อัง ทางผ่านทางของเขาว่าขายกันในแถวชุมพลบุรีนี่ครับตัวนี้มันก็อังจังหวะน่ะปลามันก็เลยราคาถูกแต่มันจะแพงที่ผักเพราะว่าเป็นช่วงฤดูแล้ง
นี่เป็นปลาแม่น้ำครับบ่เป็นปลาบ่อดิ
ครับตัวนี้ปลาแม่น้ำครับ ปลาแม่น้ำ
ปลาเลี้ยง
พ่อค้ายืมมีดนะครับ
ปลาแม่น้ำของพี่จุ้ยนะ แกเป็นคน บ้านหนองบัวเราเนี่ยแหละตำบลหนองบัวท่าตูมเราเนี่ยแหละ แกขายมา2 ปีแล้วฮะ คือ แกจะขาย ตีต่ำๆเลยฮะวันละ30ตัวขั้นต่ำนะ ฮะแล้วก็เอา330คูณนะฮะมันมีสาย170ด้วยนะฮะ170 140 130 120นะฮะผมตีไปเลย130นะฮะขั้นต่ำ ขั้นต่ำ คูณ30เข้าไปนะฮะ นั่นแหละคือรายได้แล้วก็บวกลบคูณหารอาจจะเป็นกำไรมือหนึ่งเนี่ยประมาณเท่าไหร่หักแล้วบวกลบคูณหาร คูณสุคูณแล้ว
400-500เลยนะครับ
ประมาณ500เนาะอยู่ได้เนาะ มันโอ้มือละ500ก็ถือว่า สุดยอดแล้วเนาะ ก็ดีกว่าเขาไปเห็นงานอยกรุงเทพอยู่ เขาบ่ได้เช่าบ้านบ่ได้เช่าเขาบ่ได้ซื้อ มือละ500มือละ500ก็เฮาเป็นงานของเฮานำแน่งานอดิเรกเฮางานเฮามักนำเนาะ คือเฮาเป็นเจ้านายของตัวเอง
บ่ได้เฮ็ดแต่ปลาหลายอย่าง จิ้มก็เห็นว่าหลาย
ครับ
ว่าง
ครับ
ปลาแหน่ไอติมแหน่
มื้อนี้ปลาเนี่ยเขาไปรับมาที่ไสหัวหน้า
บ้านโกสมนี่ครับ
บ้านโกสมเนาะ
เสริมการประมง
โอ้ พ่อใหญ่เสริมการประมงเฮานี่เนาะ
ครับ
ไปบอกเราไปเดียวเราจัดให้เลย
เจ๊แดงพวกหยังมีแต่
เออ ครับ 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 แม่น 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 แม่น
เจ้าเดียวกันเบิด
เออ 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 บ้านโกสมเฮานี่แหละ ครับ มันมีแหล่งรับปลา แหล่งส่งปลาฮะ เสริมการประมงฮะ บ้านโกสมเรานี่แหละฮะ โกสม โกสมอยู่ตำบลไหน ตำบลน้ำเขียวครับ ตำบลน้ำเขียวครับ รัตนบุรีนี่แหละ รอยต่อกับบ้านพี่เพิ่นนี่แหละ บ้านหนองบัวเฮานี่แหละ ท่าตูมนี่แหละ ติดกันนี่แหละครับ มาได้ครับ มาได้ฮะ ท่านใดที่อยากจะกินปลาฮะ เบื่อหมูฮะ เบื่อหมู เบื่อไอ้ก้อย พวกเบื่อลาบนะฮะ มากินได้ฮะ มาสั่งซื้อได้ฮะ ครับ มาครับ มาตัวละ 100 ก็มีครับ เนี่ยแม่ 130 140 170 ถ้าอยากให้แซ่บเนี่ยก็ 170 เด้อ มันได้กินหลายคน
บ่แพงซ้ำเราเนาะ
บ่แพงซ้ำ โอ้ย เราแพงมาแล้วผมก็ซื้อ ของแซ่บ 170 เนี่ยแม่ 170 นี่ 40 เพิ่นก็มี 30 100 เดียว
งานไม่ยิ่งแล้วไปใส่
ขายอยู่บ้านครับ สองสาขาครับ
สองสาขาครับ เพราะว่ามันช่วงเทศกาลครับ แบ่งสาขาครับ
ครับผม บ่มาก็บ่ได้ ย่านพี่น้องบ่ได้กิน
ถูกต้อง ย่านพี่น้องบ่ได้กิน นั่นล่ะ ตัวใหญ่ๆ ล่ะครับ ตัวใหญ่ๆ นั่นล่ะ สองตัวโลด
สามตัวเนาะ
บอกถึงหูมัน
บอก สามตัว
เอา 106 นะครับ
บอกถึงหูเนี่ย เราลดให้ทันทีเลยเนี่ย พ่อค้าเนี่ย
นี่ก็เคยต่อเคยเอา เคยมากิน
เห็นบ่ นี่ครับ การซื้อการขายไม่มีการขันต่ออย่างนี้แหละฮะ
เอา เพราะว่าตัวนี้เนาะ สัก 150 เนาะครับ ตัวนี้สองตัว
เออ หยวนๆ กันไป
เนาะ
นั่น เอา นั่น เอา หยวนๆ กันไป
บ้านทุกนะ
ยังครับ ครับ
เออ เดี๋ยวทางกันแป๊บเดียว
นั่น นะครับ นี่คือลูกค้าฮะ ลูกค้าแกใจเย็นฮะ ลูกค้าจะรอฮะ จะรอ นี่ครับ นี่คือลูกค้าฮะ คนจะกินนะเนาะ จะได้ก็ต้องเอานะครับ เอาไซส์ใหญ่ครับ บ่เอาไซส์น้อยครับ มาถึงทีแล้วผมต้องกินไซส์ใหญ่ครับ
มันจะทิ้งกันบ่ได้นะ
ครับ ถูกต้อง เดี๋ยวเขาว่า โอ้ย จานนี้ตัวน้อย จานนี้ตัวใหญ่เนาะ เอาซ้ำกันเลยครับ สามจานครับ เบ็ดเสร็จ ครับ นี่ก็คือการซื้อการขายฮะ มาแล้วฮะ หน้าวัดกลางเราฮะ ช่วงเทศกาลปีใหม่นะฮะ ร้านสุพรรณเมี่ยงปลาเผา วันนี้แกเปิดสองสาขาฮะ เฉพาะช่วงเทศกาลนะ สาขาสองก็น่าจะอยู่ที่บ้านแกนะฮะ บ้านหนองบัวเรานี่แหละฮะ ท่าตูมนี่แหละ สาขาสองก็น่าจะอยู่หน้าวัดกลางเรานี่แหละฮะ
และที่กำลังมาแรงบทเพลงป้ายยา บรรยากาศดี เครื่องดื่มเย็นฉ่ำ แล้วพาคนรู้ใจมาร่วมนับถอยหลังส่งท้ายปีเก่าไปด้วยกัน พิเศษสุดพร้อมลุ้นรับทองคำที่ลานคอนเสิร์ตสยาม
คือน้ำจิ้มแกเนี่ยรสเด็ดนะฮะ รสเด็ด ไม่เผ็ดเกินนะฮะ มันด้วยถั่วฮะ ถั่วลิสงนะฮะ ถั่วดินบ้านเฮาเนี่ยแหละครับพ่อแม่พี่น้อง บอกง่ายๆ มาเสริม มันตัวใหญ่ๆ ครับ ตัวใหญ่ๆ ครับ 170 บาทครับพ่อแม่พี่น้อง ปลานี่มันเป็นปลาแม่น้ำครับปลาแม่น้ำมันจับขึ้นมาจากแม่น้ำคนละครับ
ปลาเลี้ยงแม่น้ำใหญ่ครับ
ปลาเลี้ยงแม่น้ำใหญ่ครับบ่ได้เลี้ยงในกระชังเด้บ่ได้เลี้ยงในบ่อน้อยๆตัวนี้เพิ่นเลี้ยงในบ่อใหญ่เลยครับบ่อใหญ่ บ่อ แบบหนองน้ำขนาดใหญ่นะฮะมีการถ่ายเทอย่างนี้ฮะปลาถึงอุดมสมบูรณ์และปลาเนื้อปลาก็จะมีรสชาติหวาน นะฮะรสชาติหวานแล้วก็ติดมันนะฮะช่วงนี้รถกำลังติดนะฮะเพื่อนสมาชิกกำลังเดินทางมาจากกทมฮะมาจากกรุงเทพนะฮะกำลังจะเข้าในตัวเมืองรัตนบุรีจุดนี้หนาแน่นนะฮะวันนี้วันที่31นะฮะรถติดยาวเหยียดนะฮะช่วงนี้เจ้าหน้าที่จรก็ไปตั้งด่านอยู่นะฮะเพราะว่าแกก็หารายได้ของแกเนาะ ว่ากันไม่ได้ฮะมันเป็นช่วงเทศกาลก็ต้องกวดขันการจราจรเพราะว่า เมาไม่หลับขับไม่ตื่นนะฮะเดี๋ยวจะหลับไม่ตื่นเนี่ยนะฮะ ครับตัวนี้แกเหมาเลย3เลยนะฮะ3ตัว170นะ ผมแนะนำตัวละ130 140แกไม่เอาฮะ ลูกค้าแกซัดทีเดียวแล้ว170นะฮะ เดี๋ยวไปใส่จานแล้วจะ เถียงกันนะฮะว่ามันตัวเล็กตัวใหญ่ เอาใหญ่เท่ากันหมดแล้วนะครับ รถจ่ายแบบพันเลยตัวนี่ พักกันมาที่บ้านไหนจ๊ะเมีย
นี่ละค่ะดอนแก้ว
โอ้ดอนแก้วซิตี้เขาเนี่ยเนาะ ครับนี่คือลูกค้าประจำครับมาจากดอนแก้วฮะกลุ่มดอนแก้วหมู่12เขาเนี่ยแหละครับ กลุ่มผู้ใหญ่เตี้ยเขาเนี่ยแหละ
มากินประจำนี่แหละจังได้ต่อ คันบ่มากินประจำบ่ต่อ
ถูกต้อง
ตัวนี้ขึ้นก็ไปลูกค้าปีใหม่ครับ
ครับครับนี่เห็นบ่
ต่อได้ชัวร์พ่อค้าพ่อให้
มามือลูก พ่อค้าอาจจะมีของแถมนะ
แจกกระแถม
<laughs> มือนี่อาจจะมีเสื้อไผ่ระวังสิ
บ่ต้องถาม
วันที่1น่ะพ่อค้าอาจจะมีเสื้อไผ่นะ ครับนั่นคือลูกค้าฮะ แกมาจากคุ้มดอนแก้วหมู่12ฮะมาซื้อ3ตัวฮะ3ตัวตัวละ170นะฮะ จ่ายแบงค์พันฮะ
โอ้โหแล้วโทรไปหามันทีละ
ไปแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณมากฮะที่ติดตามชมทิดช้าง
เอาซ้ำนี่ก่อน
channel อีกแล้วครับท่านมีเรื่องราวแบบ สนุกสนานการค้าการขายเราจะแนะนำ